ดูฮะเรียวนันปุ้นปูนดูไว้ฮะ สู้เขาทีมเรา ข้างเขาเถื่อนท้ายเกมข้างเราเถื่อนต้นเกมฮะ มาเจอกันฮะ OverTopup โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ ฟินคุงโยชิดะ จะรอดไหมวะเนี่ย แล้วคอนเทนต์ใส่ฟินหลายรอบมาด้วยฟินจะด่าพี่แบบว่าสวัสดีกันดีครับฟิน <laughs> ทำตัวสนิทสนมก่อนสวัสดีครับฟิน แบนซากุ ได้อยู่ไป โอมบอกผมเม้มอยู่โลนด็อกอะทักมาทำไม <laughs> ผมเม้มอยู่พี่ทักมาผมแลกเลย แล้วเซนโดอะไรเจนหลุดฮะโยเล่น โยให้พี่เล่นเหรอได้
勝負はこうでなくちゃいかん。
เอาไง โยจะเล่นป่ะเซนโดอะ ไอ้ฟุกุดะรอก่อนนะเล่นไม่ได้ โอ้ข้างเขาจะเลือก comp ที่มันเข้ากับ comp ยังไงก็แล้วแต่ไม่สนใจนะเจอข้างเรานี่ฮะ ดูฮะเรียวนันปุ้นปูนดูไว้ฮะเน้นเลือกเป็นโรงเรียนแต่ว่า buff ไม่มีแล้ว buff มันเคยมี season หนึ่งเป็น buff โรงเรียนจำได้ปะ season ไหนแรกๆปะจำไม่ได้มันจะเป็นแบบ buff โรงเรียนถ้าเล่นโรงเรียนเดียวกันมันจะเฟี้ยวปัจจุบันคือไม่มีแล้ว buff แบบนั้น ดูฮะ buff โรงเรียนฮะโชโย เอ้ยไม่ใช่โชโยนี่หว่าโชโยมันของฟูจิเรียวนันนะ buff โรงเรียนเรียวนันที่จริงใจดูว่ะผู้เล่นตัวจริงเรียวนันลงถึง3ไอ้โยไอ้ลูกบาสสีน้ำตาลนี่มันคืออะไรนะแชทไอ้ลูกบาสสีน้ำตาลนี่มันหมายถึงอะไรนะไอ้ เนี่ยลูกบาส <laughs> สีน้ำตาลอีกคนหนึ่งลูกบาสทองอะ โอเคสู้เขาทีมเรา เขียวไม่ลง3ลูกมันเป็นไปได้ยังไงอะชิฟูใช้รูนอะไรทำไมมันยิงไม่ลงอะ อ๋อปรมาจารย์ลูกบาสทองแดงโอเค รู้เคลียร์ขาเคลียร์ขา ปรมาจารย์ลูกบาสทองแดงเราไม่ลงฮะโอ้โหแล้วเหมือนฮาคิผมตึงจัดเลยไปตรงข้ามโล่งอย่างไรให้ลงฮะเราไม่ลงฮะแล้วเป็น rebound ของฟินฮะแล้วฟินมาฮะ วู้ ชุดใกล้ไป ผมยิงฮะแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยฮะ สแต็กที่จริงใจฮะเฮ้ยเกินไป งานเข้าแล้วไอ้บ้าที่แม่นเฉยเลย ผมป่าย สุดยอดฝีมือเล่นแล้ว1 เกม
俺は俺の仕事をする。
เราไม่ลงฮะโอเค
さあ、一本だ。
ลงกี่โมง เขี่ยขาไปหนึ่ง
何？
ล่วงไปเลยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นไอ้หนุ่ม two hand slam อัดหน้าไปดี4-2 มาว่ะ นักดังที่จริงใจ ผมอะ ตูม
来い。
สู้เขาทีมเรา ข้างเขาเถื่อนท้ายเกมข้างเราเถื่อนต้นเกมฮะ มาเจอกันฮะ
一本
เลียวนันปูนปูนผมยิง
じっくり。
ไปวิ่ง เอาติมเมทเลยฮะเอา assist ไปโยคุง เฮ้ยลืมเอาบัฟจากโยนี่ว่ะกำลังตื่นเต้นได้เล่นโรงเรียนเดียวกัน เลียวนานปูนปูนเกินไปเกินไป
上等だ。
สแต็กระดับพระเจ้าโอเค วุ้น rebound เอาจัดว่ะจูดัส คนไทยบินได้ฮะบินไปบล็อก
決めてやる。俺は俺の仕事をする。
ไม่ต้องห่วงฮะโรงเรียนเราเทพเจ้าแห่งการบล็อกอยู่แล้วฮะไปฮะ
面白い。
เรียวนานเกมรับระดับพระเจ้าฮะ
なめんなよ。
<laughs> ส่งได้อย่างนั้นหรอ ผมไป เร่งเพไปเร่งเพไปจะได้ตื่นเต้นหน่อย
嘘。
อุ้ย
助ける助ける。
โอ้โหแล้วนี่ฮะเกมรับจากพระเจ้าข้างเราฮะ ป๊าบหลอกส่ง วู้ฮู้ เซนโด11บล็อกหน่อยพี่ อย่า มันหลอกส่งอีกแล้วฮะ มันหลอกส่งได้2ตัวมันตบยากอะเนี่ย
一本じっくり。
ตูม
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
ถ้ามันแบบหลอกส่งไม่ได้อะได้อยู่หลายๆบล็อกอะได้อยู่แต่ว่าถ้าหลอกส่งได้มันตบไม่ได้
容赦するなよ。何？
อุ้ยหลุดเรียบร้อยเลยฮะ โค้ชจุนตบหนึ่งไม่โดนเมื่อกี้หนึ่งทีฮะ ไป ไม่ลง rebound โย <laughs> โย โยโย่ โยโย่8คะแนนนะเว้ยโยเดี๋ยวมันมี confirm 3ด้วยนะเว้ยทำเป็นเล่นไป หลังสกรีมคมไป เราไม่ลง มาแล้วฮะ ช็อตเกมพลิก สวย
さあ一本だ。
โอ้โหเอ้ย ไม่จังหวะ2แล้วผมรอบินไปบล็อกอยู่ สับไม่ลงว่ะ เรียบร้อยเลยฮะแพ้ rebound ได้อย่างไรฮะ ขวดหลังไปดิ ขวดหลังไปดิ นักขวดหลังในตำนาน เอื้อ โอ้โหมันเหลี่ยมมันแบบช็อตสุดท้ายฮะเหลี่ยมแล้วเหลี่ยมอีก
なめんなよ。
เวลานำเยอะโยมันอย่างเงี้ยมันชอบชิว ตูม6คะแนนเขา confirm 3น่าจะมาแล้วด้วยนะ confirm 3ฟูจิ พี่ยัง ulti ไม่มาเลย
俺の
สวยจัดดีฮะ นั่นไงมาจริงด้วยฮะ ulti เรามาพอดีเลยอะถ้าเขาใช้ช้ากว่านี้สักวิหนึ่งอะพี่น่าจะตบได้อยู่ยืนไกลได้ ตูม
面白い。
ฝั่งนั้น <laughs> มันหลอกส่ง2ตัวไง โอ้ยโหเมื่อกี้ถ้าปล่อยบอลนะเรียบร้อยเลยฮะ ไม่ได้ปล่อยบอลนะผมรอเลย ผมไปไม่ได้ไอ้อ้วนมันดึงเสื้อ ไม่เป็นไรได้2คะแนน วู้ฮู้ นักวู้ฮู้ในตำนาน วู้ฮู้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ วู้ฮู้ อ้าว ไฟดับ <laughs> กดเฟดยิงมันไม่ออกอ่ะไฟดับฮะ สถานการณ์สร้างวีรบุรุษฮะป๊าบ3-1 ลุมตบเลย เมื่อกี้พี่กด fade away พี่ว่ามันไม่ติดวะอ๋อ ulti หมด ชนะอยู่ดี นิดเดียวเกือบแตก อันนี้เหลือ content ของฟุกุดะ2ของฟิล์ม donate มานะเดี๋ยวหาเล่นให้นะครับอันนี้คือมันเล่นไม่ได้ก็เลยต้องเล่นเซนโดนะ เรียวนานปูนปูนนะ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel